สวัสดีเจ้า ป้าดาวไปซื้อม้ำวัวมาเนาะ ญี่ปุ่นเปิ้นฮ้องว่าซิเละ ม้ำวัวเจ้า ไปซื้อมาแผ่นนึ่งเนาะ ล้างหั่นดึงเอาเส้นใยออกเรียบร้อยแล้วเจ้า กำเดียวป้าดาวจะไปต้มเนาะ พอต้มสุกแล้ว ป้าดาวก็จะเอามายำใส่พริกลาบเจ้า ไปเจ้า เอาไปต้มกั๋นเนาะ ต้มเสร็จแล้วจะเอามายำใส่พริกลาบเหนือเจ้า ป้าดาวขอต้มน้ำทิ้งก่อนเนาะ ต้มน้ำทิ้งสัก 5 นาที 10 นาทีก่อนเจ้า อันมันจะข้นเกินไปเนาะ ดึงเส้นใยออกหื้อหมดเจ้า มันจะเหนียว ต้มน้ำทิ้งก่อนเจ้า ต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วเจ้า เพราะมันจะข้นเกินไปเนาะ ทีนี้เอาตะไคร้ลงเจ้า ต้มหื้อมันสุกเนาะ พอดีไปซื้อเนื้อวัวมา แล้วก็ถามว่าแม่มมีก่อนะ มันเฮาก็แม่มแม่มม่ำม่ำน่ะเนาะ แต่คนญี่ปุ่นเปิ้นฮ้องว่าซิเละ มี ไอ้นี่ ก็ซื้อมาแผ่นนึ่ง แผ่นนึ่งถ้าคิดเป๋นเงินไทยก็ประมาณ 100 กว่าบาท แค่นั้นแหละ เมืองนอกนี่เปิ้นจะขายเป๋นแผ่นเป๋นแผ่นเจ้า เป๋นแผ่นเป๋นอันน่ะเนาะ ม้ำงัว เปิ้นจิตัดขายย่อยนะเจ้า เปิ้นจะขายเป๋นแผ่นเป๋นแผ่น ถ้าต้มเฉพาะแม่มนี่นะ ควรต้มน้ำทิ้งหื้อสักรอบเจ้า ต้มสัก 5 นาทีหรือ 10 นาที ต้มน้ำทิ้งแล้วเอาน้ำใหม่ใส่เนาะ มันก็ตึงข้นแล้วเจ้านี่เนาะ ถ้ามันข้นเกินไปมันก็แล้วแต่ชอบใผชอบมันเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าต้มสุกแล้วป้าดาวก็จะเอาไปยำเจ้า ยำใส่พริกลาบเหนือเนาะ ยำแต่มันม่อนมันนี่แหละ เดี๋ยวป้าดาวต้มก่อนเนาะ เจ้า ต้มเสร็จเรียบร้อยละ ยำเลย พริกลาบถ้าใครฮื้อลำนะเจ้า เวลาซื้อมาเป็นห่อ ควรเอาไปคั่วเอาไปอุ่นเจ้า มันจะได้หอมเนาะ ยำม่ำเจ้า แม่มงัว ประเทศญี่ปุ่นมีแต่งัวนะเจ้า บ่มีควายนะเจ้า ประเทศญี่ปุ่นบ่มีควายเจ้า มีแต่วัวเจ้า ต๋อนต้มตะกี้ก็ใส่ละพ่องละเกลือเนาะ ยำม่ำ ม่ำวัว ต้มน้ำทิ้งเหียข้างนึ่งเหมาะเจ้า กิ๋นคนเดียวหมดอะเนี่ย อร่อย เผ็ด <laughs> เหมือนกับเฮายำฮกงัวเนาะ เหมาะเจ้า เดี๋ยวป้าดาวเอาใส่ถ้วยกั๋นเน่อ ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ยำม่ำงัว หรือว่าแม่มเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ